วันนี้เราจะมาจำลองสถานการณ์เหตุการณ์ เดี๋ยวเราจะมาดูสถานการณ์จำลองนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเหตุการณ์ที่เรา จะต้อง เรียนรู้
ก็ เหนื่อยแล้วไม่เหนื่อย เมื่อกี้ใครวิ่งบ้างยกมือขึ้น โอ้โห เอามือลง เอาแล้วหิวน้ำแล้วก็ขอแนะนำตัวกันนะครับอ่าหมวดหมวดเดชชื่อ ร้อยตำรวจตรีสุยนต์ขันละมะตำแหน่ง รองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจนครบาลหนองจอก กองบังคับการตำรวจนครบาลสาม กองบัญชาการตำรวจนครบาล สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับก็ ดีใจมากเลยที่ได้ มา มีส่วนในการ ให้นักเรียนได้เรียนรู้นะครับ ในโครงการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ Run Hide Fight โอ้โหอ่านแล้วน่ากลัวแต่มันจำเป็นแต่ถ้าเราไม่ได้ฝึกเราจะรู้ไหม ไม่รู้เราจึงใช้วิธี Run Hide Fight นะ ข้อแรก โจรโจรน่ากลัวไหม ไม่น่ากลัวได้ไงใส่หมวกใส่อะไรไม่น่ากลัวได้ยังไง น่ากลัวไหมโอ้โห ก็ถือก็ถืออะไรก็ถืออะไรก็ถืออะไรมา เขาถือมาเลย คนเขาถือมาปุ๊บเดินมาปุ๊บแล้วเราใครแอบที่ใต้โต๊ะตรงนี้ใครแอบใครแอบใต้โต๊ะตรงนี้มียกมือขึ้น โอ้เอามือลงเอามือลงโอ้โหเก่งมากแล้วใต้โต๊ะนู้นล่ะทางนู้นมีไหม โอ้โห เยี่ยมมากเอามือลง นายสุดยอดเลยไม่เห็นเลยอ่ะ ฮะ ตีนเลยเอาตีนเลยเหรอ โอ้โหเยี่ยมมากเพราะฉะนั้นกฎข้อแรกคือ ต้องหนี หนีวิ่งไกลหนีวิ่งที่สุดเลยวิ่งให้เร็วที่สุด เขาบอกว่า run run ตรงนี้คือเจอคนร้ายเมื่อกี้นะเดินถือปืนมาปุ๊บแล้วมีคนถือปืน คนร้ายถือปืนจะฆ่าคนร้ายถือปืนจะฆ่าปุ๊บเราก็ run เลยหนีวิ่งหนีให้เร็วที่สุด นะครับและสามารถที่จะวิ่งไปที่ประตูทางออกทางหนีไฟก็ได้วิ่งวิ่งย้อนสอนอย่าอย่าตรงข้ามกับคนร้ายนะอย่าไปหาคนร้ายแล้วกันนะครับวิ่งไปให้เร็วที่สุดให้ ให้คิดว่าตัวเองเนี่ยหนีรอดจากคนร้ายข้อแรกคือกฎคำว่า
Run
run หนี
ทีนี้ อีกทีนี้ โอเค
โอ้โหทำไมพูดอย่างนี้ ไปหมดเลยเห็นไหมโอ้ยแค่คำเดียวนะจำไว้ให้แม่นเลยนะต่อไปกฎข้อที่สอง ใช่ แปลว่าซ่อน ซ่อนในคำนี้คือซ่อนยังไง หากไม่สามารถวิ่งหนีได้ให้ซ่อนตัวในพื้นที่ที่ปลอดภัย และไม่ใช่ซ่อนตัวเสร็จปุ๊บเฮ้ยเธอมันมาหรือยังเฮ้ยโอ้มันมาหรือยังนั่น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 ไม่ต้องพูด ให้อะไร เงียบที่สุดไม่ต้องพูดเลยเงียบที่สุดนะเงียบที่สุด อย่าทำให้เกิดเสียงและแสงสว่างปิดเลย มีไฟก็ปิดไฟเลยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับโทรศัพท์คอมพิวเตอร์ที่อยู่กับเราห้ามมี นะครับถ้าอยู่ในห้องก็ทำไงถ้าเราอยู่ในห้องคนร้ายมาเราต้อง ล็อกล็อกกดล็อกเลย ล็อกประตูเลยนะกว่าเขาจะพังประตูได้ กว่าคนร้ายจะพังประตูได้ใครมา ใครมา มันแน่ แล้ว ฮะมันแน่อยู่แล้วเสร็จแล้วว่าไงครับต่อไป ฮะหาสิ่งของหาสิ่งของอะไรมาขวางประตูไว้ มาขวางประตูเก้าอี้แล้วช่วยคุณครูเข็นมาขวางไว้ เมื่อกี้บอกว่าเข้าง่ายไหม ถ้าเราเอาประตูเอาเอาสิ่งของมาขวางประตูไว้ไม่ให้คนร้ายอ่ะคนร้ายจะเข้าง่ายไหม เออเราต้องหามาเลยสิ่งของมาขวางประตูเอาไว้ต่อไปข้อกฎข้อที่สาม ไฟแปลว่า โอ้รุ่นนี้จะสู้ใครเลยเนี่ย ฮะ สู้อะไร โอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายแล้วมันไม่รู้จะ จะนอนให้เขายิงทำไมหรือจะให้เขาทำร้ายทำไมเราต้อง เราต้อง ถึงจะสู้ไปได้ก็ต้อง อ่าอย่างนี้ถูกต้อง ก็ช่วยครูหาไม้หาอะไร